จะเป็นอย่างไร ถ้าคุณสามารถรู้ทุกเรื่องเห็นทุกอย่างในอดีตได้ คุณจะกุมความได้เปรียบของโลกไว้ในกำมือ และถ้าความรู้นั้นมันอยู่ผิดที่ผิดทาง อยู่ในมือผิดคน มันจะเกิดอะไรขึ้น อุปกรณ์ที่เราอาจตะลึง มันอาจมีอยู่จริงที่มีเครื่องมือสักอย่างที่สามารถใช้สื่อสารได้จากโลกนี้สู่โลกหน้า เครื่องมือที่มีจุดเริ่มต้นที่แสนจะธรรมดา กลายร่างสู่เครื่องมือที่มีความซับซ้อนทั้งทางด้านฟิสิกส์และอิเล็กทรอนิกส์ เราก็จะเห็นตัวอย่างจากหนังแฟนตาซีหรือหนังแนวสยองขวัญ เครื่องบันทึกเสียงหรืออุปกรณ์ที่ใช้มันก็ทำให้น่าเชื่อได้เหลือเกินว่า อาจมีเครื่องที่มีความสามารถพิเศษแบบนั้น วันนี้เราจะพาไปสู่ทฤษฎีเก๋ที่อาจเป็นจริงขึ้นมาก็ได้ เมื่อมันมีหลักฐานบางอย่างสนับสนุน นครวาติกัน นครวาติกัน สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นพื้นที่ที่สร้างแรงบันดาลใจ และไม่จำเป็นต้องเป็นคาทอลิกหรือเคร่งศาสนา คุณก็จะรู้สึกเติมเต็มได้ ทั้งเรื่องราวในประวัติศาสตร์ หรือสถาปัตยกรรม และศิลปะต่างๆในนั้น และสถานที่นี้ยังมีจุดลึกลับที่คนทั่วไปอาจไม่เคยรู้ และไม่เคยเห็นมาก่อน พื้นที่นี้ไม่เปิดเป็นสาธารณะให้เข้าถึง มีการเฝ้าดูแลจากเจ้าหน้าที่ที่ติดอาวุธ รวมถึงความทันสมัยในอุปกรณ์รักษาความปลอดภัย The Secret Apostolic Archive ภายในกำแพงที่สร้างด้วยหินและยังเสริมด้วยเหล็ก ทั่วพื้นที่ที่มีทางยาวกว่า ห้าสิบ ไมล์ ถูกควบคุมด้วยอุณหภูมิและแสงที่เหมาะสม และนั่นคือพื้นที่ที่เก็บวัตถุและข้อความโบราณนับไม่ถ้วน สิ่งประดิษฐ์ที่คริสตจักรรวบรวมมานานกว่าพันปี ก็อยู่ในนั้น ใช่ อุปกรณ์ที่ได้กล่าวว่าถ้าเรารู้เราอาจจะตะลึง มันก็อยู่ภายในห้องใต้ดินนั้นเช่นกัน พวกเขาเรียกมันว่า The ChronoVisor The ChronoVisor ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่คุณจะสามารถดูเหตุการณ์ได้ทุกที่ทุกเวลาในประวัติศาสตร์ เรื่องนี้มันเคยเป็นเพียงข่าวลือที่หนาหูในประวัติศาสตร์มาหลายทศวรรษ ไม่มีข้อพิสูจน์ว่า Chronovisor นั้นมีอยู่จริง แต่หนังสือที่ออกมาโดยนักบวชชาววาติกันเล่มหนึ่งนั้น ก็ได้เปลี่ยนแปลงทุกอย่างสิ้นเชิง เปเลกริโน เออร์เนติ นักบวชโรมันคาทอลิก ซึ่งมีชื่อเสียงในระดับโลกด้านดนตรีและวิทยาศาสตร์ เขามีชีวิตอยู่ในช่วงคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้ เก้าสิบสี่ และความสามารถด้านวิชาการของเขานั้นก็ทำให้เขาคลุกอยู่กับฟิสิกส์และอิเล็กทรอนิกส์มากมาย ครั้งหนึ่ง ที่ฝรั่งเศสเขาเคยกล่าวอ้างกับหลวงพ่อฟรองซัวบูนว่า เราไม่จำเป็นต้องตีความเรื่องศาสนาอีกต่อไป ถ้าเราสามารถเข้าถึงเรื่องนั้นได้ด้วยตาตัวเอง เออร์เนติ เขาพูดถึงอุปกรณ์ที่เขาเคยใช้งานมันซ่อนอยู่ในสถานที่นั้นสถานที่ที่เป็นความลับสุดยอด ห้องเก็บเอกสาร วาติกัน อุปกรณ์ที่ช่วยให้ผู้ปฏิบัติงานสามารถเห็นเหตุการณ์ได้ทุกที่ทุกเวลาในอดีตเรียกว่า Chronovisor หรือภาษาบ้านๆคือ Time Machine นั่นเอง เจ้าเครื่อง Chronovisor ไม่ได้พาคุณไปได้ด้วยร่างกายของคุณแต่คุณสามารถตั้งโปรแกรมให้แสดงเหตุการณ์บางอย่างบนหน้าจอ ง่ายๆคือทำงานเหมือนทีวีหรือโปรเจคเตอร์ แน่นอนว่าหลวงพ่อฟรองซัวบรุนต้องตกตะลึงกับเรื่องนี้แต่เขาเองนั้นก็ทราบดีอยู่แล้วว่าหลวงพ่อเออร์เนตินั้นเป็นคนจริงจัง และเป็นนักวิชาการด้านวิทยาศาสตร์ที่น่าเชื่อถือ การศึกษาดี และชำนาญในหลายภาษาได้รับความเคารพอย่างมากในคริสตจักรไม่ใช่แค่เรื่องโม้โอ้อวดเป็นแน่ หลวงพ่อเออร์เนติยังอ้างว่าเขาได้ฟังสุนทรพจน์ของนโปเลียนในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ และสุนทรพจน์ของมุสโสลินีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ซึ่งนั่นคือเหตุการณ์ที่ต้องย้อนเวลาไปถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ปีและ หกสิบเก้า ปีตามลำดับ สองช่วงเวลานี้หลวงพ่อเออร์เนตินั้นยังไม่เกิดด้วยซ้ำไป มันจะเป็นอย่างไรถ้าคุณสามารถย้อนไปในช่วงเวลาของโรมันโบราณในยุคที่กีฬายังนองเลือด การคุยเรื่องที่ดูแฟนซีนั้นก็ถูกปัดออกไปเพราะแน่นอนว่าหลวงพ่อฟรองซัวบรูนต้องอยากรู้เกี่ยวกับเหตุการณ์ในพระคัมภีร์อยู่แล้วมันเคยเกิดขึ้นจริงหรือไม่ มันจริงทั้งหมดเพื่อนเอ๋ยเออร์เนติกล่าวเขาเห็นวาระสุดท้ายของเยซูรวมถึงการตรึงกางเขนของเขา เขาย้อนไปอีกในอาหารมื้อสุดท้ายหรือ The Last Supper และย้อนไปฟังพระบัญญัติสิบประการด้วยเช่นกันการทำลายเมืองโสโดมโกโมราและทุกเหตุการณ์สำคัญในไบเบิลเขาไปดูมาหมดแล้ว อุปกรณ์นี้มีที่มาอย่างไร ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง หลวงพ่ออนิติกำลังทำงานในโครงการที่มหาวิทยาลัยคาทอลิกแห่งมิลาน เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านดนตรีคลาสสิกคริสเตียน เขากำลังฟื้นฟูเทปบันทึกบทสวด ขณะที่ฟังหนึ่งในเทปเก่าแก่ของผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยอากุสโตเจเมรี เขาก็เจอสิ่งที่น่าเหลือเชื่อ เทปนั้นมีเสียงปริศนา เจเมรีเชื่อว่าเสียงนั้นเป็นเสียงของพ่อเขา แม้ว่าช่วงเวลาที่บันทึกเสียงนั้นพ่อของเขา ได้เสียชีวิตไปแล้ว แต่เสียงที่เจเมรี่ได้ยินนั้นมันไม่ใช่เสียงจากช่วงเวลาหลังความตายแต่เป็นเสียงพ่อของเขาในช่วงเวลาที่มีชีวิตอยู่ต่างหาก กำลังถกเถียงกับใครบางคนเรื่องราคาขี้ผึ้งที่ใช้ซ่อมรองเท้า และนั่นมันก็น่าเชื่อถือมากพอเพราะพ่อของเจเมรี่เคยเป็นช่างผลิตรองเท้าในสมัยที่เจเมรี่ยังเป็นวัยรุ่น เจเมรี่คิดว่าเขาได้รับพรได้รับของขวัญจากพระเจ้า และจากเรื่องนี้เองหลวงพ่ออนิติก็ได้สงสัยว่ามันมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์หรืออะไร ที่มารองรับเรื่องนี้หรือไม่ ภาพและเสียงของผู้คนในอดีตนั้นยังคงอยู่ต่อไปหลังเหตุการณ์ได้ผ่านมาแล้ว เทคโนโลยีนี้หลายคนอาจคุ้นว่ามันคือ อี วี พี Electronics Voice Phenomena หรือปรากฏการณ์เสียงอิเล็กทรอนิกส์ และเนื่องจากเจเมรี่เป็นประธานสถาบันสังฆราชด้านวิทยาศาสตร์เขาสามารถให้ทุนสนับสนุนโครงการสำรวจความเป็นไปได้ในการฟังหรือดูเหตุการณ์ในอดีต หลวงพ่อเออร์เนติ ได้รวบรวมนักวิทยาศาสตร์ สิบสอง คน และชื่อที่เปิดเผย สอง คนในนั้นก็คือเอนริโก เฟอร์มี ที่ได้รางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ที่เรารู้จักกันในชื่อเฟอร์มีพาราด็อกซ์ และเฟอร์มี ก็เป็นผู้ที่สร้างเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์เครื่องแรกของโลก ส่วนอีกคนนั้นคือนักวิชาการด้านจรวดของนาซี และเขาเป็นผู้อำนวยการของนาซาแวนแฮน วอนบราวน์ เรารู้กันอยู่แล้วว่าแสงและคลื่นเสียงนั้นสามารถที่จะกดบันทึกไว้อยู่ในแผ่นไวนิลเพื่อสร้างแผ่นเสียงหรือฟิล์มหนังได้ แต่เออร์เนติก็คิดเหนือไปกว่านั้น เขากล่าวว่าทีมของเขาค้นพบแสงและคลื่นเสียงนั้นอยู่ในรูปแบบพลังงาน และเขาผลิตเสาสัญญาณมากมายเพื่อทดลองตรวจจับรังสีแม่เหล็กหรือพลังงานที่ตกค้างนั้นจนแปลงเป็นภาพและเสียง ผู้ควบคุม Chronovisor ก็สามารถกำหนดเวลาสถานที่ต่างๆอย่างเจาะจง หลวงพ่อฟรองซัวบรูนถามด้วยความสงสัยว่าแล้วทำไมล่ะไม่มีใครรู้เรื่องเครื่อง Chronovisor นี้เลย เออร์เนติบอกว่า เมื่อเครื่องมือนี้สำเร็จเขาได้นำสิ่งประดิษฐ์นี้เสนอสู่สันตะปาปา และมันถูกมองว่าเป็นอาวุธที่ทรงอำนาจ มันสามารถเปิดเผยความลับและใช้เป็นเครื่องมือที่สามารถแบล็กเมลได้ ดังนั้น สันตะปาปาปาปิอุสที่สิบสองจึงกังวลว่า ถ้ามันอยู่ในมือผิดคน โลกของเราก็จะเกิดโกลาหล มันจึงถูกรื้อทำลายและเก็บเป็นความลับตั้งแต่นั้นมา มันแย่นะ ที่สิ่งที่ท่านเล่ามานี้ไม่มีหลักฐานอะไรพิสูจน์ได้แล้ว หลักฐานน่ะเหรอ มีสิเพื่อนเอ๋ย หลวงพ่ออเนติกล่าว ควินตัส อินิอุส นักกวีและนักเขียน เขามีชีวิตในระหว่าง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ถึง สองร้อยสามสิบเก้า ก่อนคริสตกาล เขาเป็นบิดาแห่งกวีนิพนธ์โรมัน บทกวีหนึ่งที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของโรมถือเป็นพงศาวดาร The Annals of Quintus Ennius และในบางบทบางบรรทัดของเขานั้นได้ขาดหายไปตามกาลเวลา หลังจากควินตัสได้จากโลกนี้ไปแล้ว บทกวีนี้เป็นที่สงสัยและถูกคาดเดาต่อเนื่องมาเป็นเวลาหลายศตวรรษ บรรทัดที่สูญหายนั้น หลวงพ่อเอเนติได้ใช้เครื่อง Chronovisor ย้อนกลับไป และสามารถนำบรรทัดที่สูญหายนี้กลับมาปิดงานของควินตัสได้อย่างสมบูรณ์ และต้นฉบับของหลวงพ่อนั้นก็ยังคงอยู่ในหอสมุดวาติกัน อันนี้มันเป็นหลักฐานได้จริงเหรอ จากนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง นิตยสารอิตาลี เรโดเมนิกาเดลคอริเอได้พาดหัวบทความว่าเครื่องจักรที่สามารถถ่ายภาพในอดีตได้ถูกประดิษฐ์ขึ้นแล้ว มีสองทางที่เป็นไปได้ หนึ่ง พิมพ์เขียวหรือต้นฉบับนั้นได้หลุดรอดออกไปจากห้องลับแห่งวาติกัน อาจหลุดไปพร้อมกับอุปกรณ์ชิ้นสำคัญก็เป็นได้ สอง หรืออุปกรณ์นั้นไม่เคยถูกรื้อออกด้วยซ้ำไป และเป็นวาติกันเองที่เลือกใช้ Chronovisor เพื่อควบคุมประชากร หรือควบคุมตามความต้องการด้วยเหตุผลของวาติกัน และสุดท้ายนี้ มันคือทีเด็ดที่เราจะไม่พูดถึงก็เป็นไปไม่ได้ มันคือภาพที่รั่วไหลหลุดรอดออกมา ภาพที่ถ่ายโดยเออร์เนติ มันเป็นภาพที่มีความอ่อนไหวในตัวมาก มันดังระดับโลก เพราะมันมีอิทธิพลกับจิตใจของชาวคาทอลิก เออร์เนติได้ใช้ Chronovisor เพื่อดูเรื่องราวทั้งหมดของเยซูในวันสุดท้ายใช่ไหม มันมีภาพหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าเยซูกำลังเดินพูดคุยกับผู้ติดตามของเขา และอีกภาพนั้น คือภาพที่เยซูถูกตรึงกางเขน ความอ่อนไหวในภาพเหล่านี้ ประวัติศาสตร์ที่เรานำมาพูดกันนั้น เราเชื่อว่ามันเกิดขึ้นจริงหรือไม่ ด้วยเครื่องมือ Chronovisor